ครับสวัสดีครับที่นี่นะครับภูทับเบิกสวนสวรรค์นะครับ ไปชมบรรยากาศเลยครับ ครับวันนี้นะครับเวลาประมาณสิบโมงนะครับ บรรยากาศของที่สวนสวรรค์นะครับภูทับเบิก วันนี้หมอกค่อนข้างฟุ้งครับ หมอกฟุ้งเยอะเลยครับ ครับแล้วก็มีไฟฟ้าให้ใช้ด้วยนะครับ บริเวณนี้นะครับเป็น ที่กางเต็นท์นะครับหรือจะกางบนแคร่ก็ได้นะฮะ หรือจะใช้แคร่เป็น ระเบียง ฟินมากครับ พื้นที่นะครับที่นี่นะครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า วิว สวยมากเลยครับ จุดนี้เดินขึ้นไปได้นะครับ เป็นจุดดูชมวิวนะครับถ่ายรูป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จุดชมวิวนะครับ สวนสวรรค์ภูทับเบิก มาดูห้องน้ำกันนะครับ ว้าว อันนี้ทางลงไปห้องน้ำนะครับผม มีประมาณ ห้าหก ห้อง ครับสำหรับจุดกลางเต็นท์มุมนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับ เป็นวิวของถนน นี่นะครับ มุมนี้เป็นมุมแคร่ไม้ไผ่นะครับ วิวก็จะเป็น ด้านล่างนี้ครับแต่วันนี้หมอกฟุ้ง